สวัสดีครับ ผมอัครชัยวิสุทธิแพทย์ หรือเรียกว่าโอนะครับ เจ้าของร้านอร่อยร้อยแปดชาบูแม่สายครับ ร้านเราเปิดมาแล้ว สิบ ปีนะครับ ร้านเราเป็นที่ยอมรับเรื่องวัตถุดิบที่สดใหม่สะอาดปลอดภัย แล้วก็จุดเด่นของร้านนะครับ จะเป็นเนื้อและน้ำซุปที่หลากหลายครับ ลูกค้านิยมทานน้ำดำและหม่าล่าครับ ทางร้านคำนึงถึงผู้บริโภคที่มาทานอาหารและดีต่อสุขภาพครับ แหล่งวัตถุดิบที่ทางเราใช้นะครับ จะมีคุณภาพที่การันตีมาตรฐานความปลอดภัยต่อผู้บริโภคครับ ทางร้านเราจะมีบาร์สลัด ซึ่งผักทางร้านจะส่งตรงจากฟาร์มสดใหม่เสมอนะครับ เอกลักษณ์จะมีกล้วยต้มนะครับ ที่สรรพคุณจะช่วยบำรุงกระดูกฟัน และปรับสมดุลของเลือดในร่างกายครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากฝากถึงผู้บริโภค ให้เลือกกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ มีประโยชน์ต่อร่างกาย เพื่อลดเสี่ยงภัยจากโรคต่างๆครับ